รอบนี้นะครับ พวกเราจะฆ่ากันเอง
มาดูกันนะครับว่าล่กลั่กคนไหนจะเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับ
BattleRoyale
มาดูกันนะว่าล่กลั่กคนไหนจะเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับ มาดูกันเชียร์ใครก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับ
เกม BattleRoyale แล้วคราวนี้ ใครจะเหลือคนสุดท้าย
เมื่อกี้รู้สึกว่ามีแววมากเลยแบบเขาของบวมมากอะ
แล้ว เฮ้ยดูดิมันมีขอบวงด้วยอ่ะ
เอาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้ว
มาดีมาดี
ผมไม่เห็นใครเลยว่ะแป๊บนึงนะ
ไปต่างคนต่างคนต่างอยู่โคตรไกลเลย
อ๋อ
อยู่ไม่เหมือนกันเลย
ไม่รู้ว่าจะฟาร์มก่อนหรือเปล่า
มาฟาร์มนี่ใครเจอใครก็ตีอ่ะถ้าไม่ฟาร์มก็ตีแพ้ไง
ลงที่บอทไม่ได้ไปลงที่เพื่อนกันเองนี่แหละ
เออ
ระวังนะครับระวังนะครับ เนี่ยแบบเนี้ยมัน <laughs> Battle Royale อะ
อะไร
สั้นฮาเล่น
สั้นห้าเลนสั้นห้าเลนนะ
สรรหาเล่น สร้างอุปกรณ์
อุปกรณ์อีกแล้ว
เฮ้ยจะมีวิธีทำให้ทุกคนแบบไม่ฆ่ากันเองกันได้วะ
<chuckles>
เฮ้ยสุบาเอามันไปฟาดวะเฮ้ยดิม
เฮ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งฆ่ากันใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นก่อนดิม เราให้แอปเปิลดิมเราให้แอปเปิล ดิม
<laughs>
เฮ้ยให้แอปเปิลแต่ไม่มีพันธมิตรนะ
เดี๋ยว ไม่มี
แค่บอกว่า
เข้า
ขอชีวิต
เข้ามาฟาดเรา
<laughs> มันฟาดไม่ได้วะอ๋อไม่มีหิน
มันเร็วเกินมันเร็วเกิน
ไม่มีอะไรเลยดีมเราลาก่อนนะเดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันแม่นึกว่าตีได้เลย
เมื่อกี้ถ้าเซลฆ่าได้ก็เอาเลยใช่ไหมล่ะ
<laughs> ก็ถ้าดีมขอเราก็ให้ไง
ขี้หมู
เอาจริงจริง
ไม่น่าเชื่อเท่าไหร่
ไม่รู้เหมือนกันคนละคนกันเมื่อกี้สถานการณ์เปลี่ยนไปแล้ว
สถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วอ่ะ
<laughs>
เอาไหวไหมไหวไหวไหวไหมไหม
เอาว่าคราวนี้ก็เจอใครก็ตีเลยแล้วกันนะ
เฮ้ยเจอแล้วหรือเปล่าถึงพูดเนี่ย
ยัง
เขาว่ามีของแน่เลย
ไม่เจอพูดเฉยๆ
เขาว่ามีของแน่เลย
เจอผมก็ตีได้เลยคราวนี้จะได้จบไวๆไม่ก็เจอแล้วก็ตีดิก็มีของนิดนึง
เออมีของแน่ๆเลย
แต่ไม่มีดาบ
<laughs> มีของ <laughs>
แวมไพร์
อื
เฮ้ยมีคนได้ artifact แล้วว่ะเฮ้ย
ม
อุ้ย เยี่ยอ้าว
อุ้ยอะไรวะ
<laughs> เยี่ยเยี่ย
อะไรวะ
เยี่ย เยี่ยแปลว่าปีเยี่ย
มาไงวะล่ะ
เฮ้ยผมเจอคน
ฮะเจอใครวะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ใครวะ
หลอน
เฮ้ย
ระแวงเลย
มาแรงเลยอ่ะ
ระแวงนี่แหละ
อ๋อ อุ้ยได้แอปเปิลพายโคตรดี
เฮ้ยเจอคน
สันนิษฐานว่า
เฮ้ยเจอใครวะ หันหลัง
หมาหมา
ร้อน
แล้ว
หมา
ร้อน ร้อนไปหมดร้อนไปหมดร้อนไปหมด
อืม
ทุกคนช่วยด้วย
อืม
เฮ้ยไม่มีใครช่วยอันเนี้ย
อืม อืม
เฮ้ยเดี๋ยว
ไปขอชีวิตเขาเองขอชีวิตเขาเอง
ผมได้ยินเสียงแบบเสียงเวทมนต์อะอยู่แถวเนี้ย
ใช่หรอปล่อยเวทมนต์เลยเหรอ
<laughs>
ช่วยด้วยสู
อ๋อลืมทำโต๊ะครับนี่ผมว่าทำอาวุธไม่ได้
Oh my god
เสร็จแล้วคราวนี้โดนแน่โดนแน่ดีมโดนแน่หยอกหยอกหยอกถ้าดีมขอเราเราจะปล่อยไปทีนึง
อยู่เขา น่ากลัว
แล้วเมื่อกี้ถือว่าดีมให้โอกาสเรา
ปล่อยไปที่หนึ่ง
เจอหมู่บ้านว่ะมีไฟลุกว่ะ
อะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยชาวบ้านจะทำเราวะเนี่ย
มันมีคนรูทของไปก่อนหน้าแล้วเฮ้ยยังไงวะเนี่ย
อุ้ยปีศาจ
แสดงว่ามีคนวิ่งตามเรามาแน่ๆเลยอุ้ยเซลโอ้โหเซลเจอหมู่บ้านเหรอ
ช่วยเราด้วยชาวบ้าน เฮ้ย เฮ้ย อะไรเห็นผมเหรอ อย่านะอุ้ยมันตีผมอย่านะตายเพราะมอนไม่เอานะ
เฮ้ยมีคนเจอหมู่บ้านว่ะเฮ้ย
ครับ
แซวอยู่ตรงหมู่บ้านครับทุกคน
โอ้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 มอนโคตรเยอะ
ลิงเจอลิง ลิงร้องอยู่เมื่อกี้
ลิงลิงดุงดิงดิงดุงดิงดุงยองกิงกิงกองกุริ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 ง
ลิงกิงจงกองลิงกิงกองลิงกิงกอง
เครียดเด้แต่ละคน
โอ้ยจะตายก่อนปะวะเนี่ยโอ้ย เอาเหรอ เอาเปล่า
เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอฮะมาดิ
ไม่ให้อ่ะ
เฮ้ยระวังเจอมอนตีตายก่อนนะระวัง
มาดิ
อุ้ยนี่ไงมันจะตีผมแล้วเนี่ย ชาวบ้านช่วยหน่อยวูโกเลม
อืมอืม
ชาวบ้านช่วยหน่อยชาวบ้าน
ชาวบ้าน
ลิงคิงคอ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 ง
อืม จองกองกิงกิงกองกองบลงกุลิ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 ง
อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยได้อะไรมาครับได้อะไรไม่รู้ไม่อ่านไม่ทันแล้วเนี่ย
อืม
อุ้ยได้อย่างแล้วครับโอ้โห
วันแรกวันแรกวันแรก วันแรกผ่านไป
อุ้ย วันแรกผ่านไปยังไม่มีใครตายนะครับอุ้ยอุ้ยไม่แน่ครับอุ้ย
วัน ไป
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยทุกคนลองกดเมาส์กลางเลยดิ
โอ้ยโอ้ย
<laughs> กดเร็ว กดเร็ว
อยู่โคตรไกลเลย
โอ้โถเอ้ยเผลอ
แม่งเอ้ย
แบบพอบอกปั๊บมันสมองสั่งการ
ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน
เออสมองมันไปมันสมองมันไปเองสมองมันไปเอง
เฮ้ยแต่ผมหนีออกมาแล้วหนีออกมาแล้ว
ใช่ใช่หนี
อยู่โซนนั่นแหละอยู่โซนนั่นแหละ
อุ้ยเรากดเมาส์กลางล่อกันได้ไง
หนีหนีไปเหมือนกันหนีไปเหมือนกันไม่อยู่แล้วอยู่ทำไม
อ๋อ การหลอกล่อ
เฮ้ยไหนลองกดบ้างซิทุกคนแล้วก็วิ่งหนีไง
ไม่กดไม่กดไม่กด
ไหนดู เฮ้ยโถเอ้ยอยากรู้
ไม่เคยกดเลย
ระยะ
อยากยุอะไรหยอ
อย่ายิ้มอย่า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 อะไร
ไม่บอกไง
อยากยุยะอะไรหยอ
ไอ้แกโอ้จะใจเย้ว มันจะตายจริงๆแล้ว ลิงคิงกองกอง อุ้ยฟันปลอม
ทุกคน
ต้องลอง
เราจะตายอุ้ย
ใช่เหรอ ถ้าตายก็คือออกเกมคนแรกแล้วก็
โอ้ย เลือดเหลือ96แป๊บนึง
มานั่งดู
ยังไงครับยังไงครับ
โอ้โหก้อนหินก้อนหิน
อืม
วับโลบเป็นไงล่ะสเต็ป
โอ้ โอ้เฮ้ย
ปุ๊บ
สเต็ปเลยสเต็ป
แม่เป็นไงล่ะ
เฮ้ย
อย่ามาคิดวัด เพราะว่าถ้าคิดวัดต้องไปหาพระ
ฮะ อ่า
เอ้ยระวังขอบด้วยนะถ้าออกนอกขอบนี่น่าจะตายนะคิดว่า เอ้ยออกมาดู
ไม่เอาอ่ะ
<gasps> โอ้ยก้อนหินชีวิตนี้ช่างลำบากจริงๆ เฮ้ยวัวเอ้ยลิงเอ้ยเลือ ลิงขิงคองคองคองปับ
มาดิมาดิ
ปับ
ดีมสามารถร้องขอชีวิตแซลได้หนึ่งครั้งนะ
มาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิ
ทุกคนขอได้หนึ่งครั้งอ่ะ
มาดิมาดิ
โอเค
มาดิมาดิ
จะได้
เก็บปะ
มาดิ
สมเทียม
เออ <laughs> เท่าเทียม
สามารถขอได้แบบครั้งเดียวอ่ะ
อ๋อโอเคขอกับดีมไปแล้วโอเคเออแบบนั้นแหละแค่นั้นพอเดี๋ยวมันเยอะไปเนาะ
<coughs>
ดีมันมีดาบแล้วแน่ๆเลย
อ้าว
เฮ้ยดีมันเงียบอย่างงี้มันฟาร์มของรัว
เฮ้ยคนสวัสดี
เออ
ๆเฮ้ยใครวะใครวะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่แน่
เฮ้ย
อ๋อไม่ใช่เรา
เอ้อ
เอาพี่พีตายแล้วเหรอเรียบร้อยเอาพี่พีไม่ขอชีวิตนะ
มันขอไม่ทันแล้ว
โอ้ดังไปใช่
เรียบร้อย
ไอ้ดีมันมีดาบแล้วทุกคน
โอ้โหได้
โอ
โอ้โหคุณเวฟ
ฮะ
มันอยู่หรูจังวะเฮ้ย
น่ากลัวฮะ
แต่ไอ้ดีมมีของเต็มเลยนะ
ดู
โอ้โห
แบบของเต็มเลยอะเต็มตัว
นี่มันเงียบๆดิโอ้โห
มีชุดกงชุดเกราะสีฟ้าเต็มตัวเลยเนี่ยตอนนี้
เอามาไงวะน่ะ
เกิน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 
ไม่เกินไม่เกินไม่เกินเรื่องจริง
<chuckles>
กินเห็ดส้มดิแซว
อ่ะ อุ้ย
กินเห็ดส้มเพิ่มเลือด
อุ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ได้ออกไม่ได้แล้ว
ไม่โดนไม่โดน
ลิงขิงคอ กระม้วนตะปราปรา <laughs> แรปโชว์แรปโชว์ โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ เจ็บโอ้ยฟ้องแม่นะฟ้องแม่นะแม่ตีนะโอ้ยอย่าตีดิ โอ้ย ตีทำไมวะเฮ้ย โอ้ยจะตายแล้วตายแล้วหนีดีกว่าไปเลยไปเลย
<laughs>
ตามมา
ตายแล้วหนีดีกว่าตีไปเลย
ไม่นะ ไม่นะ
ไม่นะเดี๋ยวคุณเว็บไม่มีคนสู้ด้วย
ใจเย็น
เอาละเจอวัวแล้ว เจอวัวนี้วันที่2แล้วยังรอดอยู่ว่ะ
ทำไมอยู่ดีๆเหมือนจะมีคนตายวะ
เฮ้ยอย่าพึ่งดิ
ไอ้ต้นนั้นมันอยู่ไหนวะ
อะไรระแวงอะไรอะ
ไม่รู้ไม่รู้
หมอกบีบหมอกบีบหมอก
ทุกคนเราอยู่ในหมอกเราเลยเลือดลดระวังหมอกด้วยนะเป็นการเตือน
แซวมีคนยืนอยู่ตรงกองไฟแซว
เฮ้ยใจเย็นพี่ไม่เอาไม่เอา
ยาว8 เมตร ไม่เอาไม่เอา
มีคนยืนอยู่อะแซวสองคนเลย
ใช่เหรอชาวบ้านไม่เหรอ
เฮ้ยมีคนวิ่งนะมีคนวิ่ง
เฮ้ยไหนวะ
คนที่วิ่งเมื่อกี้ไม่ใช่ชาวบ้านแซว
เอ๊ะเหมือนเจอคน
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
อ๋อ
เฮ้ยตรงนี้มีคนเปิดกล้องว่ะ
คุณเวฟแถวนี้แหละแถวนี้แหละมีคนอยู่ระวัง
เชื่อเหรอ
ต้องรีบปั๊มเลือดแล้วต้องรีบปั๊มเลือดแล้ว
ที่ไม่ใช่ชาวบ้านนะคนเลย
มีอะไรเลย
<gasps> อุ้ยโคตรดีโคตรดีอะครับ
อุ้ยโอ้โห
มีคน
พี่บีเห็นป่ะ
ฮะไม่เห็นนะ ไหนดิใส่
เซลได้ เซลได้เหรอวะ
ให้ดูดิ
โอ้ยิงไม่ได้ว่ะ
ใส่ให้ดูดิ
อ๋อยิงไม่ได้ไม่มีโอ้ยิงได้ยิงได้ ต้องใส่ไงวะ
คนได้ธนูนะครับตอนนี้
<laughs> ยิงได้เว้ย
คุณเวฟกับแซลอ่ะอยู่โคตรใกล้กันเลย
เฮ้ยอย่าพูด
แบบใกล้แบบใกล้แบบ ใกล้มากอ่ะ
โอ้
อุ้ยอุ้ย อะไรชาวบ้านมันไล่ตีทำไม
แบบสองคนนี้มันอยู่ใกล้กันแบบใกล้กันมากอะมันโดนไล่ตีทั้งคู่เลย
เฮ้ย ชาวบ้านไอชาวบ้าน ไอชาวบ้านตีทำไมวะ
โด นไล่ตีทั้งคู่เลยดูดิดูดิคนหนึ่งก็เลือดเหลือน้อยนี่ดิ
โอ้ยจะตายแล้วจะตาย ว้าเรียบร้อย
เรียบร้อยมีคนตายมาแล้วอะ
โดนคุณเวฟเข้าข้างหลัง
เอฟน่ากลัวว่ะ
ยังขับไม่ เป็นไรคุณเวฟแจกของให้เอาไปสู้กับดีมแล้วกันนะ
โอ้โห
ขอบคุณมากไหนวะ
ดูฝั่งดีมบ้าง
มีรูปวะ
โห ดีมมันอย่างกับสร้างบ้านอะ
ยืนนิ่งชุดเกราะเต็มตัว
คุณเวฟแพ้แน่เลยว่ะ
ดีมดีม
อยากรู้ว่าดิมมีของอะไรบ้างดิมไหนโชว์หน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อยอ่ะแบบเห็ด
ไหนชูขึ้นมาให้ดูหน่อย
<chuckles> นี่เนื้อ <chuckles>
อ๋อเนื้ออ๋อมีเนื้อ
นี่ดิมสร้างเมืองเลยเหรอ
<laughs> เฮ้ย
ดีมแม่งสร้างปราสาทเลยป้อมปราการยิงธนูพร้อม
โคตรผับจี
โอ้โห
อุ้ยดีมีเครื่องบินด้วยคุณ
เอ้า
เฮ้ยตรงนั้นคุณเวฟตรงนั้นเห็นไหมเห็นไหม
คุณเวฟอย่าลืมของปั๊มเลือดนะ
คุณเวฟเห็นปะเห็นปะฝั่งนู้นเห็นปะเห็นปะเฮ้ยเห็นปะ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 นี่นี่นี่
<laughs>
เอาเจอกันแล้วเหรอ
เวฟหลบไว้หลบไว้อย่าให้มันเห็น
เอ๊ะ เอ๊ะ
เวฟ
เอ๊ะ
มันสร้างชุดเกราะยังไงวะดาบเบิบก็ไม่มีเนี่ย
โอ้ไม่หงไม่หาไม่โดนตามเดิม
เออ เฮ้ยฝีมือคุณเวฟฝีมือเอาเลยว่าบวกแล้ว
เออโอเค ได้
เฮ้ยอย่าขึ้นไปบนเนินอย่าขึ้นไปบนเนินเดี๋ยวมันเห็น
งั้นเราขอไปฟาร์มหาดาบก่อน
<laughs> ฮ่า
โอ้โหทองทั้งตัวเลย
เออ
ตาย
ดูดิใส่เกราะเต็มตัวเลยอะแล้วเงียบๆเลยนะดูดิเอาจริงนะเนี่ยเอาจริงนะเนี่ยโอ้กัดปาก
ดีม
จ๋า
ชนะเราได้อะไรเนี่ย เรายังเป็นพี่น้องอยู่หรือเปล่า
อ๋อมีคนไล่แล้วของคุณเวฟ
มันฆ่าผมมันไม่ใช่พี่น้องผมแล้ว
เฮ้ย คุณ
เฮ้ย
บอกเลย
เวฟพาไปหาดีมพาไปหาดีมจะได้มีโอกาสลุ้นไงว่าใครจะชนะ
เรา ใช่หรอ เฮ้ยเราขอเอาตังค์ได้ไหมจ่ายพวกเนี้ย
เออก็ได้แล้วก็ไปเปิดกล่องเยอะๆเลย ตายไม่สมศักดิ์ศรีเลยว่ะพี่บียังโดนตีนี่โดน
มาดี มาดี
<laughs> ชาวบ้านตี
ไม่แกโดนคุณเวฟตี
เอาเหรอ
เออ
โถเฮ้ย ยอมมันเกิดใหม่ได้ป่าวะ ดีมเอาเลยดีม
เอาอยู่ดีๆก็เชียร์
เฮ้ย
เฮ้ย
วงเห็นไหม มันมีวงจริงด้วยเอาแล้วใกล้เวลาต้องบวกกันแล้วสองคนนี้
นี่อะไรเนี่ยสู
ผมไม่มี artifact อะไรวะ
ไหนวะ อุ้ย
อาจจะคง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เห็นแล้ว
เลย
เห็นกันแล้ว
เฮ้ยยังไงยังไงยังไง
เฮ้ยเอาแล้ว
เอ๊ะ ในวันนี้
บวกแล้ว
เออ
อุ้ย
เอา
เอา
อุ้ย
เฮ้ย
เออเอาเว็บ
เฮ้ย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 เห็นว่า
เฮ้ย
เราวิ่งไม่ได้เราวิ่งไม่ได้
ฝีมือ
เฮ้ยวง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 
เฮ้ยดีม นอกวง เอาแล้วเอาแล้ว
ใส่คุณเว็บใส่เลยใส่เลย
เฮ้ยกินอาหารก่อนว่า
ไม่ยิงแล้วไม่ยิงแล้วไม่ยิงแล้ว
เฮ้ยเราโดนอะไรวะ
สับเลยดีดีคุณเวฟสับเลยเฮ้ย
ไม่โดนไม่โดนเออสับเลยสับเลยแรก
เฮ้ย
เฮ้ยเราจะตายเรา
เออ
เฮ้ย
ตาย
อ๋อเรียบร้อย
เออ ชนะ
อ๋อตายคู่ เป็นไงเป็นไงใส่เกราะก็เท่านั้นแหละ
ไม่โดนเลเซอร์อะเลเซอร์ยิงที่
อุ้ยมันว่ะ
มีใครอยากแก้ตัวหรือเปล่า
เฮ้ย
อีกสักรอบไหมมันวงบีบไงมันไม่นานหรอกอ่ะอีกรอบสุดท้ายไหม
เฮ้ยเอาว่ะ
คิดว่าไง
มาดิมารอบสุดท้ายมา
จัดไป